อ่าสวัสดีครับผม อ๋อวันนี้ว่างๆนะครับ มากู้ลอบอีกแล้วครับผมอู้ลมแรงมากครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้นะครับ ลมแรงนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ เข้าสู่หน้าหนาวนะครับผม ลมนะครับ พายเรือลำบากมากนะครับ เรือลำนี้ก่อนครับ รั่วด้วยครับผม ต้องมัน เอาน้ำออกนะครับ มันตักน้ำออก นะครับ เดี๋ยวมาดูลอบนะครับ หลังนี้นะครับ ผม สิมานประมาณนะครับ ไม่รู้จะมีตัวให้ชมหรือเปล่าครับผม อ่ะพี่น้อง พามาดูนะครับผม โอ้ยน่าจะ แห้วแสดงแห้ว อุ้ยปลาบูนะครับ ปลาบูน้อยนะครับผม นะครับใส่นี้ก็ ปล่อยนะครับผม จับปล่อยนะครับไซส์นี้ เล็กนะครับผมเล็กไป นี่รอให้โตๆกันครับ อย่างนี้นะครับคือสังเกตนะครับ ธรรมชาตินะครับ เวลาวันไหน ลมหนาวนะครับผม หนาวแบบเหมือนจะแบบอุณหภูมิลดเยอะๆนะครับปลาบูจะเข้าดีมากนะครับผม นะครับ ก็มันเหมือนแบบว่า มันเป็น อุณหภูมิที่เหมาะนะครับ ทำให้ปลาบูขึ้นฝั่งนะครับ มาน้ำตื้นนะครับผม แล้วก็โอกาสที่จะติดลอบเราก็มีสูงนะครับ อู้มีกุ้งด้วยพี่น้อง อุ้ยน่า น่าใส่กุ้งมากเลยนะครับนั่นกุ้งตัวสวยๆเลยนะครับ พี่น้องปล่อยเด้อเอาไปเลยไป นะครับผมนี่ วันนี้นะครับ เราไม่ทำร้ายธรรมชาติจนเกินไปนะครับปลาตัวเล็กเราก็ปล่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจับ สายลอบคืนนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับสวัสดีครับ